ทุกคนนะคะมีอะไรจะบอกค่ะ นี่ค่ะนิ้วกุดค่ะ ก็จะลงเสกนะคะเพราะว่าน้องการเคยเล่นมายากลแล้วค่ะ แล้วมันทำได้จริงคราวนี้ก็จะมาเสกนิ้วของตัวเองให้มันกลับมาเหมือนเดิมค่ะ นี่ มาลุกกุยกุยมาลุกกุยกุย เที่ยง ทำไมอันนี้มันงอกขึ้นมาเร็วจังเลยล่ะคะ นี่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ชักหลุดกันนะคะ นี่ค่ะ คือตอนแรกก็เอาเทปติดลงไปแต่ว่าจะแกล้งนะคะ แล้วมันก็แกล้งได้ผลด้วยค่ะแล้วก็สีระบายทับลงไปแล้วก็ระบายรอบๆจะได้ดูเหมือนเลือดจริงค่ะ แต่ต้องเอาเป็นสีแดงด้วยนะคะสีแดงเข้ม จะเปื้อนมือนิดนึงนะคะแต่อย่าให้เขาไปเห็นนะคะว่ามือเราเปื้อน ต้องทำแบบนี้ แบบนี้จะไม่ค่อยเห็นนี่นะคะแล้วเดี๋ยวการจะโชว์ทริคให้อีกรอบนะคะอ๋อมันลุกกุยกุยมันลุกกุยกุยโอ้ย ก็ได้ครับนี่ครับ แล้วการก็จะทำมันจะเกิดไฟแล้วมันไม่ได้จริงนะคะ มันกุยกุยมันกุยกุยอ๋อ สวัสดีค่ะ